ค่ะก่อนอื่นลูกค้าแนะนำชื่อนามสกุลเลยค่ะแล้วก็มาจากบริษัทอะไรทำตำแหน่งอะไรในบริษัทนะคะ
ผมชื่อกิติศักดิ์ภูมิสันเทียนะครับ มาจากบริษัทสยามไอทีอุตสาหกรรมจำกัดครับ ตอนนี้ผมอยู่แผนกซ่อมบำรุง
อืม ค่ะอ่าหน้าที่ความรับผิดชอบในตำแหน่งหลักๆน่าจะ
ก็โอเปอเรเตอร์ครับซ่อมเครื่องจักร
อืม
ครับ มีงาน breakdown ก็จะไปซ่อม
ค่ะ อ่าที่เลือกเรียนหลักสูตรนี้ อ่าจะต้องนำเอาไปใช้เนื่องจากอะไรบ้างคะอย่างเช่นเกิดปัญหาที่ทำงานหรือว่า
ก็พบปัญหาประจำครับแต่ผมนี่ไม่มีทักษะเรื่องนี้เลย
อืม อ๋อไม่มีทักษะ
คือจะเป็นแต่ mechanic
ค่ะ
พวก พี แอล ซี นี่แทบจะไม่รู้จัก
อ๋อโอเค
เวลาอาการเสียมาครั้งหนึ่ง ต้องใช้เวลาในการหาจุดเสียเยอะ เพราะว่าผมใช้วงจร พี แอล ซี เป็นก็จะหาจุดเสียของ reed switch ตรงตรงนี้เสียยังไงก็หาไม่เจอ <laughs> มุดหาเอา
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เคยทำในส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับ พี แอล ซี
ไม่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 เคยเลยครับ
มาบ้าง ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ครับส่วนมากจะเป็นแบบ mechanic
อืมแล้วเป็นไงคะความยากง่ายในการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ในการเรียน พี แอลซี
ก็ ต้องทำความเข้าใจพอสมควรครับ
ค่ะก่อนหน้านี้มีไปทำการบ้านมาบ้างไหมก่อนที่จะมาเรียนนะคะ
อืมไม่ได้สัมผัสเลยครับ
ไม่ได้ต้องมาเลยใช่ไหมคะก็คือมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่เลย
ครับ ใช่ครับใช่มันเริ่มต้นใหม่เลยครับ
เนาะ ค่ะแล้วสิ่งที่ได้รับจากการเรียนครั้งนี้
ก็พอจะเข้าใจพื้นฐานนะครับ เพราะว่าว่า
อืม
พี แอล ซี มันทำงานยังไงครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาไปไล่วงจรก็พอจะพอจะทราบว่าเออตำแหน่งตรงนี้มันน่าสัมผัส เอ็น โอ เอ็น ซี ทำงานยังไง
ค่ะ
พอจะอาจจะ วิเคราะห์อาการเบื้องต้นได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยได้เยอะเวลาไปซ่อมเครื่องครับ
อืม พอจะรู้ว่าปุ่มนี้
ใช่
เป็นยังไงใช้อะไร
อาการเสียตรงนี้ ว่า step ตรงนี้มันค้างตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในการมาเรียนครั้งนี้อยากเสนอแนะเกี่ยวกับอะไรในในคอร์สเรียนตัวนี้ไหมคะ
ก็อยากจะให้เพิ่ม เอ่อ การเรียนรู้กับอะไรไอ้พวกตัวเนี้ยจุดตรงเนี้ยไปอย่าอย่าไวนัก เพราะว่าคนไม่มีพื้นฐานก็คือ
ค่ะ
จะจะจำได้ไม่ทัน
อ๋อก็คือให้อาจารย์อ่าค่อยๆดูน้องน้องที่มาเรียนแต่ละคนให้ไปช้าๆเพราะว่าบางคนไม่มีพื้นฐานเลย
เน้นๆครับ ใช่ครับ ใช่ไม่มีพื้นฐานแล้วมันใช้เวลาน้อย แล้วเรา
อ๋อ
ซึมซับได้ไม่ทันก็คือเรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บเราก็อันต่อไปเราต้องเรียนต่ออันเก่าเราก็เกือบจะลืมไปแล้ว
ค่ะ ใช่
พอให้อาจารย์ลองมาให้ทำมันก็จะลืมไปมั่งก็
อือฮึ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน
ใช้เวลาทบทวนใช่อย่างผมที่ทำวงจรนี่ก็นานพอสมควร
ค่ะ
ต้องพลิกหนังสือกลับไปกลับมาดู ครับ
ต้องให้อาจารย์ให้การบ้านเยอะๆ <laughs> ค่ะ
ใช่ <laughs> กันบ้านเยอะแล้วก็ค่อยๆค่อยเป็นไปมากกว่านี้อันนี้ไวเกิน
อ๋อ
ครับ
ค่ะก็ฝากถึงอาจารย์ผู้สอนเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคโอกาสนี้ก็ขอบคุณมากนะคะคุณกิตติศักดิ์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ